อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาและคลิปใหม่ๆช่องแม่หมอกุลปาลีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ที่เกิดวันพุธนะคะ มาเจอเจอกับแม่หมอกุลปาลีในช่องกุลปาลีสองสามสองสี่ดูดวงนะคะ กับการดูดวงไพ่ยิปซีนะคะ รายปักษ์ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะ กับปักที่สองของเดือนนี้นะคะ จะเกิดอะไรกับคุณบ้างนะคะ ทั้งการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภนะคะ มาเรามาเริ่มกันเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะอ่ะ เริ่มจากตำแหน่งตัวตนของคุณนะคะ ตำแหน่งตัวตนนะ ตามหน้าไพ่ก็บอกว่าเป็นไพ่นะคะ ในสองสัปดาห์นี้เป็นในเรื่องของการทำงานหนัก Ten of Wands นะคะ สิบไม้เท้า เป็นในเรื่องของการที่ทำงานหนักมาก พักผ่อนน้อย ทำงานหามรุ่งหามค่ำเหนื่อยหนักมากกว่าช่วงอื่นๆเลยนะคะ หนทางเนี่ยจะสำเร็จหรือเปล่ายังไม่รู้เลย หนทางยังอีกไกลเหมือนกับแบบ เข็นครกขึ้นภูเขาอะเหนื่อยมากเลยนะ เออ จะถึงหรือเปล่ายังไม่รู้อย่างที่บอกไป แต่ยังไงเนี่ยเป็นคนที่มีความพยายามมานะบากบั่นสู้นะคะ ยังไงก็อวยพรขอให้คนที่เกิดวันพุธนะคะ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจไว้ แม้งานจะหนักเหนื่อยเพียงใดนะคะ ก็ขอให้สมหวังมงลงนะคะ กับ อนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องของการเงินหรือการงานก็แล้วแต่เนาะ อ่ะ ต่อมานะคะอย่างที่บอกว่าเหนื่อยไปแล้วรายได้คุ้มเหนื่อยไหมนะคะ ในสองสัปดาห์นี้ตามหน้าไพ่ก็บอกว่าคุณได้ไพ่ Nine of Wands นะคะ หรือว่าเป็นไพ่เก้าไม้เท้านะคะ ไพ่เก้าไม้เท้า ก็หมายความว่าเป็นช่วงนะในตำแหน่งการเงินนะคะ กระดุมพระก็บอกว่าเป็นช่วงที่มีรายจ่ายมากกว่ารายรับเป็นช่วงที่ควรที่จะงดการลงทุนใดๆก็แล้วแต่ลงทุนมากน้อยนะคะ เต็มที่ก็ได้เสมอตัวนะคะ ไม่สามารถทำกำไรได้ หรือเป็นช่วงที่ต้องบอกว่ามีรายจ่ายมากกว่ารายรับ หรือเป็นช่วงที่จะมีหนี้สินเกิดขึ้นโดยที่ไม่รู้ตัวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้งดลงทุน งดเอ่อขยับขยาย งดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ งดสต็อกของต่างๆนะคะ สำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะคะ คือเขาบอกว่ามงยังไม่ลงในช่วงนี้แม้เราจะทำงานหนักเหนื่อยมากก็ตามนะคะ แต่ว่าผลตอบรับได้ยังไม่คุ้มเหนื่อยในตำแหน่งการเงิน เพราะฉะนั้นอะไรที่ save ได้ก็ต้อง save หน่อยนะคะ รัดเข็มขัดกันให้ดีนะ ชาววันพุธอาจจะมีหนี้โดยไม่รู้ตัวนั่นก็หมายความว่ามีคนอาจจะมาเขาเรียกว่ายังไงอะมาก่อนหนี้ยืมสินกับเราก็เป็นไม่ได้นะคะอ่ะก็ระวังเรื่องตรงนี้ด้วยนะจ๊ะ ต่อมานะคะ ในตำแหน่งของ การเงินการงานนะคะอ่ะในตำแหน่งการงานกันบ้างอ่ะแต่ตำแหน่งการงานนะคะเขาก็บอกว่าตำแหน่งกัมมะเนี่ยเป็นไพ่ Four of Wands นะคะมีในเรื่องของความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะช่วงเริ่มต้นนะคะอย่างที่บอกว่าใครที่จะเริ่มทำธุรกิจนะคะเป็นธุรกิจแบบเล็กๆน้อยๆทำภายในครอบครัวได้ทำแบบมีหุ้นส่วนนะคะไม่ใช่ทำคนเดียวนะคะทำคนเดียวลงตู้มแบบไม่มีหุ้นส่วนอันนี้เจ็บหนักเจ็บจริงนะคะเจ็บจริงไม่ใช้สลิงไม่ใช้สตันกันเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำธุรกิจเป็นในช่วงของการเริ่มต้นมีโอกาสเป็นไปได้ด้วยดีเป็นที่ช่วงของเออเขาเรียกว่าถ้าใครที่ทำธุรกิจภายในครอบครัวภายในครัวเรือนเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยอ่ะโอกาสเริ่มต้นมาดีแต่ว่าอย่าลงทุนเยอะมันก็อย่างที่บอกว่ามันเสี่ยงเจ็บตัวนะคะแล้วก็ คนที่ทำงานงานนอกบ้านนะคะก็มีโอกาสที่จะไปพบเจอสังสรรค์นะคะงานภายนอกเดินทางแล้วได้ได้รับความสำเร็จอาจจะเดินทางที่เดินทางนี้ต้องเดินทางกับคนใกล้ชิดด้วยนะเออนะคะเดินทางกับคนใกล้ชิดหรือคนในครอบครัวอย่างเงี้ยอ่ะคือต้องมีเพื่อนร่วมทางอ่ะทำอะไรคนเดียวไม่ได้นะคะในเรื่องของการงานนะคะก็มีโอกาสที่พัฒนาขึ้นดีขึ้นตามลำดับแต่ก็อย่าลืมว่าอย่าใช้จ่ายเกินตัวไม่ว่าเราจะเดินทางเยอะมีโอกาสสำเร็จแต่อย่าเอาเงินไปฉลองเยอะนะคะมันจะมีโอกาสเป็นหนี้อย่างที่บอกว่ามีเกณฑ์ที่รายจ่ายมากกว่ารายรับนั่นเองนะคะการงานก็เช่นเดียวกันนะคะอ่ะต่อมาในเรื่องของความรักค่ะโอ้โหผ่านเรื่องเครียดๆมาสองสเต็ปทั้ง ตำแหน่งตัวตนและการเงินเนาะทีนี้ค่ะความรักพอได้ชื่นใจพอได้มีความสุขหอมปากหอมคอกันหน่อยนะคะได้เป็นไพ่เดอะสตาร์นะคะหมายความว่าสำหรับคนโสดมีเกณฑ์ได้พบคนที่ถูกใจ ถูกใจในที่นี้คือแบบ first impression เลยนะดีดนิ้ว อุ้ยหน้าตาดีตรงสเปคสูงขาวตี๋หล่อนะคะแบบ คือแบบเป็นไพ่เป็นคนในอุดมคติเลยอะนะคะใน pattern แบบ Love in First Sight คือแบบเจอหน้าแล้วถูกชะตาถูกสเปคจะเจอคนที่ถูกสเปคแต่นิสัยใจคออย่างไรต้องไปดูกันลึกๆในสัปดาห์ถัดไปเนาะอ่ะก็คือถูกสเปคตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีที่พบกันแถมคนเนี้ยนะคะคนที่เจอในในตรงเนี้ย อาจจะเป็นคนดัง มีชื่อเสียง มีหน้าที่การงาน มีแบบมีหน้ามีตาในสังคม เออ ก็ว่าได้นะคะสำหรับคนโสดเนาะ แต่นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ นะไปจีบซูเปอร์สตาร์ก็อย่าลงทุนมากเกินไปนะคะบางคนไปแบบเฮ้ยแอบชอบซูเปอร์สตาร์ต้องสายเปย์ลงทุนนู่นนี่นั่นเดี๋ยวมันจะมีหนี้สินตามมานะคะเพราะคุณแม่คุณก็ระวังตรงนี้ด้วยนะจ๊ะส่วนสำหรับคนที่มีแฟนแล้วค่ะโอ้ยน่าอิจฉาความรักหวานชื่นลื่นลมมีความสุข happy เป็นช่วงแบบ peak เหมือนแบบกลับมาโปรโมชั่นรักกันหวานแหววแต๋วแตกกันอีกรอบหนึ่งนะคะน่าอิจฉามากๆเลยทีเดียวสำหรับคนมีคู่ก็ดีนะคะในช่วงนี้เนาะความรักไม่มีปัญหาอุปสรรคหรือมือที่สามเกิดขึ้นนะคะ ส่วนต่อมาในตำแหน่งของสุขภาพกันบ้างนะคะในตำแหน่งสุขภาพค่ะได้เป็นไพ่ The Hermit นะคะหมายความว่าให้ระวังนะในเรื่องของกระเพาะลำไส้ต่างๆนะคะช่วงกลางลำตัวกระเพาะลำไส้โรคปวดประสาทอะไรอย่างนี้นะอาจจะเป็นในเรื่องของการทำงานที่หนักเกินไปอาจจะกินข้าวไม่ตรงเวลา น้ำยงน้ำย่อยไม่ค่อยดีระบบขับถ่ายนะทำงานหนักเครียดลงกระเพาะอะไรต่างๆนะคะเออก็ระวังตรงนี้หมั่นทานข้าวให้ตรงเวลาหรือไปตรวจเช็คสุขภาพในเรื่องของลำไส้หน่อยก็ดีนะจ๊ะอ่ะโอเคถัดมาในตำแหน่งสุดท้ายโชคลาภอย่างที่บอกไปนะคะเจอสาเหตุแล้วค่ะเป็นหนี้โดย ไม่รู้ตัวแต่แม่หมอว่าน่าจะรู้ตัวแล้วแหละนะคะเพราะตำแหน่งโชคลาภบอกว่าอาจจะยังไม่มีโชคลาภนะคะเหมือนซื้อหวยแล้วเฉียดอะนะคะมันเป็นไพ่ five of cup นะคะมี สองตัวบนนะคะเล่นสามตัวตรงแต่ว่ามันดันไปออกตำแหน่งสองตัวนะคะซื้อหวยซื้อหวยแบบสามตัวแต่มันออกสองตัวอะไรแบบนี้เออไอเลขที่ไม่คิดว่าจะออกดันออกหรือบางคนซื้อหวยไม่ได้กลับนะคะมันมีเกณฑ์แบบจะถูกแบบเฉียดเฉียดอ่ะเออนะคะเพราะฉะนั้นใครอยากเล่นแม่หมอแนะนำว่าอย่าเล่นเยอะนะคะไพ่โชคลาภดวงโชคลาภเหรียญไม่ขึ้นเลยเพราะฉะนั้นนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะยังไม่มีโชคลาภนะจ๊ะสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะกับดวงรายปักษ์ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองนะคะก็อย่างไรก็แล้วแต่นะคะใครที่มาดูดวงช่องแม่หมอกุลปาลีก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจนะคะไม่ได้มีแต่การดูดวงนะคะเรายังมีบทสวดมนต์คาถาเรียกทรัพย์ต่างๆคาถาบูชาครูนะคะอ่ะใครที่จะไปทำงานหนักก็แล้วแต่นะจะไปสอบสัมภาษณ์สอบการเรียนสอบบรรจุ สอบอาชีพสัมภาษณ์งานไปสวดพระคาถาบูชาครูนะคะหลายคนถามมาในเรื่องนี้นะเดี๋ยวแม่หมอจะทำคลิปแยกนะเออว่าจะไปสมัครงานอยากให้ได้งานต้องทำอย่างไรเออนะคะอ่ะฝากไว้ด้วยเดี๋ยวลองไปดูกันแล้วกันนะคะมีเคล็ดลับดีๆมากมายมาบอกกันนะคะในช่องแม่หมอกุลปาลีกดที่ playlist นะคะหรือ ที่แม่หมอแนะนำด้านขวามือตรงนี้นะคะ ก็ไป กดดูรายละเอียดต่างๆได้นะคะ คลิปแนะนำเนาะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่องแม่หมอกุลปาลีสองสามสองสี่ดูดวง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย